ว้าวสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันและดวงเราสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นดวงของคุณวันนี้พี่หมอน้ำหวานมาเปิดดวงต่อหน้าพ่อปู่ฤาษีอือลือนะคะพ่อปู่พญานาคนะคะ อือลือเจ็ดเศียรสำหรับใครเข้ามาแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญบารมีถึงท่านเลยว่าวันนี้จะมาเปิดดวงกันนะคะ ถ้าท่านรู้ท่านรับรู้ในสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ มาดูกันว่าท่านจะให้คำตอบและอยากจะสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ก็ทุกคนก่อนอื่นเลยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็แชร์ออกไปแผ่บุญบารมีของท่านให้กับทุกๆ คนลูกหลานของท่านได้เห็นคลิปนี้ วันนี้จะเปิดไพ่ให้3ใบทุกคนเลือก1ใบนะ แต่ละใบจะพลังงานไม่ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีว่าจะเลือกใบที่1ใบที่2หรือใบที่3นะคะ พร้อมหรือยังเดี๋ยวพี่หมอสับไพ่ก่อนแล้วเลือกตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลยนะ ห้ามล็อกแรกนะ นึกถึงท่าน นึกถึงองค์ท่านเลย พี่หมอมาเปิดหน้าองค์ท่านเลยนะ พี่หมอเคยขอมาแล้วสำเร็จอยากจะแบ่งปัน อยากจะแผ่บุญบารมีความเฮงความปัง มีแล้วบังเกิดแล้วต้องแบ่งปันนะเฮงคนเดียวไม่ได้คนอื่นต้องเฮงด้วย เพียงแต่นึกถึงท่านเท่านั้นมาเริ่มกันไพ่ใบแรกนะคะสำหรับไพ่ใบแรกพลังงานบอกว้าว ขึ้นไพ่เดอะซันแปลว่าคุณมีความโชคดีในเร็วๆนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอธิษฐานขอจากปู่คุณจะสำเร็จ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณทำให้คุณดีใจไพ่เดอะซันในไพ่78ใบเป็นไพ่ที่ดวงดีที่สุดจ้ะ เพราะฉะนั้นคุณมาเปิดท่านรับรู้คุณขอเรื่องโชคลาภด้วย คนใบแรกขอเรื่องโชคลาภการเงินตรงไหมตรงบอกด้วยโอเค ตอนนี้ มาดูใบถัดไปนะ ใบถัดไปใครเลือกใบที่สองใบที่สองว้าวคุณขอเรื่องการงานก้าวไม้เท้าคุณอยากให้การงานของคุณสำเร็จมีการขยับขยายประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค้าขายขายดิบขายดีไพ่ใบที่สองอยากได้การงานที่ดีการงานมั่งคั่งมีการขยับขยายในทางที่ดีประสบความสำเร็จเรื่องการงานท่านบอกคุณจะสำเร็จไพ่เก้าไม้เท้าตรงหรือเปล่าใบที่สองใครขอเรื่องการงานบ้างนะคะถ้าตรงพิมพ์ว่าตรงแล้วก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ทั้งไพ่ใบแรกและใบที่สองเลยรับคำทำนายนี้แล้วบอกกันด้วยนะว่าตรงไหมค่ะมาดูใบถัดไปใบที่สามนะ นั่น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 ว้าวใบที่สามขึ้นไพ่สองดาบแปลว่าปัญหาความขัดแย้งศัตรูใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณปู่บอกว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเองเพราะคุณเป็นลูกหลานของปู่คุณมีจิตใจที่ดีมีจิตใจที่กว้างขวางใครคิดเล็กคิดน้อยคิดไม่ดีกับคุณเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเองเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้หรือทำสิ่งใดนะคะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราเองเราปล่อยวางแล้วปล่อยนิ่งแล้วปล่อยเฉยไว้ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเรานะคะท่านบอกว่าคุณจะเจอโอกาสที่ดีและศัตรูจะแพ้พ่ายคุณไปเองนะคะเป็นพลังงานที่ดีเหมือนกันท่านจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะโอเค สำหรับไพ่นะคะ3ใบพี่หมอเปิดไปแล้วใครรับใบไหนนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะและคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไว้เพียงเท่านี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ